แดนเผยโมเมนต์แพตตี้ป้อนนมลูก โตขึ้นค่อยกลับมาย้อนดูตัวเองในวัย 5 วันนะ หลังจากที่เข้าห้องคลอดเฝ้ารอกันมานานแบบนาทีต่อนาที น้องลิก้า ลูกชายก็แซงโค้งมารายงานตัวก่อนเป็นแฝดผู้พี่ และแฝดน้องน้องโรร่า ลูกสาวก็ตามมาติดๆ และคุณหมอที่ทำคลอดค่ะก็บอกทันทีเลยว่าลูกๆของแดนและแพตตี้นั้นน่ารักมากทำเอาคุณแม่ป้ายแดงอย่างแพตตี้ที่บอกว่าได้ยินเสียงลูกร้องก็น้ำตาไหลเลย พร้อมกับแดนที่บอกรักแพตตี้อย่างอบอุ่นด้วย เรียกว่าอบอุ่นและสมบูรณ์แบบทันทีสำหรับคำว่าครอบครัวที่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก โดยล่าสุดค่ะแดนได้เผยโมเมนต์แพตตี้ที่กำลังป้อนนมให้กับลูก และยังได้บอกอีกว่าโตขึ้นค่อยกลับมาย้อนดูตัวเองตอน 5 วันนะลูกว่าหน้าตากับตัวหนูประมาณนี้แหละ หัวยังเล็กกว่าฝ่ามือพ่อแม่อยู่เลย
แม่ให้ดูลูกเอาไว้ดูตัวเองนะลูกนะ นี่ลูกตอน 5 วันนะครับ
อุ้ย
คุณแม่กำลังป้อนนมแล้วลูกก็บ้วนบุ้ยออกมา
อุ้ยทิ้ง
ตอนนี้น้ำหนักลูกอยู่ที่2 กิโล
2.4
4
2 กิโล 4 ขึ้นมาหน่อย
นะครับเนี่ยลูกตัวประมาณนี้ลูกเนี่ย นี่ครับ หน้าตาหนูประมาณนี้แหละ
มันมานี่แหละ
นี่กล้าสะอึกนะครับ นี่หน้าหนูตอน5 วันนะนี่หนู5 วัน สะอึกสะอึกอึ๊บ อึ๊บ สวัสดีครับ เดี๋ยวหนูตอนโตหนูมาดูตอนหนู5 วันนะนอนสะอึกอยู่ในมือพ่อนะลูกนะพ่อเพิ่งป้อนนมให้หนูเสร็จนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ